สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและก็ลูกค้านะคะ พวกเราห้างหุ้นส่วนจำกัด iDesign by B Logo นะคะ ในห้างหุ้นส่วนของเรานะคะ มีหลายแบรนด์หลายเพจมากเลยที่เราให้บริการทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Mister Counter Mister Locker ด็อกเตอร์ Made บี ทู Gear เกษียณแชร์ แล้วก็เพจใกล้เคียงนะคะ รวมไปถึง Mister Workshop ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกๆเพจนะคะ ทุกๆแบรนด์ต้องบอกเลยว่าเราสามารถที่จะให้บริการคุณในรูปแบบ New Normal นั่นเอง New Normal คืออะไรแน่นอนค่ะในยุคนี้การเดินทางถ้าเดินทางน้อย ยิ่งเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดความปลอดภัยกับคุณผู้ชมแล้วก็คุณลูกค้า แต่แน่นอนเราไม่สามารถที่จะหยุดทำกิจกรรมทำธุรกิจทำสิ่งต่างๆนะคะ ที่เราต้องทั้งรับผิดชอบหรือเป็นความชอบของเรานั่นเอง พวกเรานะคะอยากจะบอกลูกค้าทุกคนค่ะว่าสามารถสั่งออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้เป็นโต๊ะคอมเป็นเคาน์เตอร์ รวมไปถึงเป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์ประเภทอื่นๆนะคะ พวกเรามีทีม consult พวกเรามีวิธีการให้การสั่งออนไลน์ ได้ง่ายได้เร็วที่สำคัญนะคะ คุณได้ของแน่นอนและถ้าคุณเป็นลูกค้าที่ต้องการจะสั่งเคาน์เตอร์ หรือว่าสั่งตู้แล้วก็พวกเรามีกลยุทธ์มีเทคนิคมีวิธีที่จะช่วยคุณวัดพื้นที่เมื่อสั่งออนไลน์ไปแล้ววางหน้างานได้เป๊ะเวอร์เลยละค่ะ เพราะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยิ้มเป็นลูกค้าต่างจังหวัดก็ไม่ได้เดินทางมาที่ออฟฟิศเช่นกัน ขอให้ทุกท่านนะคะ วางใจที่จะสั่งซื้อสินค้าออนไลน์กับห้างหุ้นส่วนจำกัด iDesign by B Logo ยิ้มมั่นใจว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ